เนาะ เนาะ ไป
ไม่ขึ้นละ
อะไร
ไม่ขึ้นละ
คืออะไรเนี่ย
เจอที่นอนละ
คืออะไรเนี่ย คืออะไรคุณขา ลุก
ไม่ขึ้นแล้วนะ ขอ3 นาที
แต่ลมเย็นนะ คืออะไร คืออะไร ตอบที่คืออะไร คือ เราก็เอาตีนพาดเป อันนี้ก็เอาหัวพาดขาเราจริงคืออะไร พุงดูเลยว่า
เจอที่ละ
คือหมอนสบายตัวแล้วทีนี้ นิ่ม
อะไร
ไม่เขามีคนบอกว่าพี่ตดใส่ อะ
งานนะ
ตดได้ไหม
ชินละทำอะไรก็ทำเป็นคนดีก็พอ
เมื่อเขาบอกทำอะไรก็ทำเป็นคนดีก็พอเขาว่างั้น
อย่างละ
เข้าใจไหม หนึ่ง
อืม
สอง โอ้ย จริงนะได้นอนแบบเอาหลังแนบกับพื้นนี่แม่งสบายที่ไหน
ดี โต๊ะไฟนี่ติดวันไหนคะ
ไฟอะไรคะ คืนนี้เลยไหมล่ะ
เหนื่อยนี่
ก็เหนื่อยนะ
ตอนแป๊บเดียววะ
ใช่
ปุ๊บปุ๊บก็เสร็จแล้ว
เอาไหมล่ะเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำแป๊บนึงแล้วลุกขึ้นมาไลฟ์สดให้เขาดูเลยว่าเราติดฮะ
พี่เอ็มอ่ะ พี่เอ็มหลับยังคะหรือว่าพี่โกขึ้นเอง
อะไร เดี๋ยวพี่ขึ้นเองเอาอะไรมี
แล้วหนูจับไม่แน่น
ไม่เป็นไรพี่ตกลงกับพี่เป็น
มันไม่โค่นหรอก
X-Men หนูไม่รู้หรอ เดี๋ยวเคยดูว่าหนังเรื่อง X-Men อะ ถามว่าดิพี่เป็น X-Men X-Men ไม่มีวันตาย
พี่เอ็มยังไม่นอนเนี่ยใช่ไหม
ฮะ
พี่เอ็มมาช่วยจับก็ได้ หนูจับไม่อยู่
ไม่ต้องจับ
นี่เดี๋ยวมัน
ไม่ต้องพูด
ตอนหนูขึ้นไปเปลี่ยนฝ้าหนูให้แม่จับให้เลย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เออ
เก่งว่ะ
หนูกลัวความสูงนั่นอ่ะ
พี่ก็กลัวความสูงมาก่อนพี่สูง186นะ จริงพอสูงมากแล้วขามันสั่นไงใจวิวก็เลยบอกเอา153พอ เขาคอมเมนต์อะไรมาอ่านนี่ อ่านนี่
นี่ฉากเมื่อวานหนูเห็นเขาขำเหมือนกุ้ย
จากอะไร กล่องหมดหรือยัง
สงสารน้องจังพี่หนูหนิง
สงสารใคร
สงสารน้องจัง
สงสารหนูหรือสงสารไอ้มิ้น
สงสารหนูไง
เพื่ออะไร
เขารักหนูเลย
เขาต้องสงสารพี่ดิ น้องนอนบนขาพี่ เรา
เจ็บปะ
ไม่เจ็บ
ลมดีจัด
เฮ้ยพี่ว่า